เดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านเราเวลาที่เราได้ของโบราณกลับมาทีก็ดิ้นงอแงเหมือนเด็กฟ้องแม่ว่าจะเอาจะเอาเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของเราก็ตาม ดูได้จากตอนที่โกลเด้นบอยกลับมาสิครับ นี่แค่ชิ้นเดียวยังกระทืบเท้าจะเอาจะเอาขนาดนี้ทั้งที่ของตัวเองนั้น ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นงามๆ ที่โดนลักลอบเอาออกไปในต่างแดนนั้นมีมากมาย อยู่ในระดับที่เปิดพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆคงเคยเห็นศิลปะวัตถุสมัยอารยธรรมขอม ที่จัดแสดงอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ มากมายใหญ่โตสวยงามมากกว่าประเทศต้นทางซะอีกนะครับ แล้วมันไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง วันนี้พี่เทพจะพามาหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนไปรับชม แวะชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนิดนึง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พี่เทพ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ประเทศฝรั่งเศสได้ส่งคนมาสำรวจดินแดนแถบอินโดจีนหลายต่อหลายรุ่น เพราะฝรั่งตาน้ำข้าวชาวตะวันตกนั้น หิวกระหายความรู้ที่จะออกไปสำรวจชนเผ่า ภูมิศาสตร์กายภาพ การทำแผนที่ การเดินทางทั้งบนบกและในทะเล มีสมาคม มีเงินทุนจากนายทุน แข่งขันกันสำรวจเพื่อแย่งชิงเส้นทางทางการค้า รุ่นแรกสุดที่มาก่อนเขาก่อนใครที่แวดวงนักประวัติศาสตร์กล่าวขวัญถึงกันอย่างกว้างขวาง ก็คืออองรีมูโอ เขาเป็นนักธรรมชาติวิทยา เดินทางมาสำรวจถิ่นอุษาคเนย์ระหว่างปีคริสตศักราช 1858 ถึง 1860 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 พอดี ชายผู้นี้เดินทางตัดเข้ามาถึงภาคตะวันตกสุดของสยามด้วยนะครับ ซึ่งในปี 2402 เป็นช่วงเวลาที่กำลังมีการก่อสร้างพระราชวังพระนครคีรีที่เมืองเพชรบุรีพอดี และเขาได้ออกสำรวจเส้นทางต่างๆในสยาม เดินทางจากกรุงเทพไปยังพระนครศรีอยุธยา สระบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ระหว่างเดินทางนักสำรวจผู้นี้ได้จดบันทึกเรื่องราว วาดภาพประกอบ สถานที่ วิถีชีวิตที่พบเจอ จนกลายเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยมากๆในเวลาต่อมา บันทึกของมูโอนั้นมีชื่อว่า บันทึกการเดินทางของอองรีมูโอ ในราชอาณาจักรสยาม กัมพูชา ลาว และอินโดจีนตอนกลาง ส่วนอื่นๆ โอ้โห ชื่อยาวยิ่งกว่าหนังเรื่องอะไรนะ Fantastic Beasts อะสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่อะไรสักอย่างนึงหลังๆมาชื่อยาวเหมือนกันเลย ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งส่งอิทธิพลอย่างยิ่งต่อชาวตะวันตก ที่สนใจอารยธรรมของชาวตะวันออก ยิ่งเรื่องราวของกัมพูชานั้นทำให้มูโอ ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ค้นพบนครวัดเลยทีเดียวครับ เหตุที่บันทึกของมูโอได้รับความนิยมนั้น เป็นเพราะว่าเขาสามารถพรรณนาให้เกิดความน่าสนใจต่อเรื่องราวที่นำเสนอ เพราะมันเต็มไปด้วยสีสัน ความตื่นเต้น และวิธีการบรรยายของเขาช่วยทำให้ชาวตะวันตกเกิดจินตภาพที่ชัดเจนต่อปราสาทนครวัดได้โดยง่าย โดยการเปรียบเทียบว่านครวัดนครธมเหมือนกับสถาปัตยกรรมกรีกโรมันและอียิปต์ นักสำรวจรุ่นต่อมาก็คือเดอราเกและฟรานซิสกานิเย่ที่ครีมทาหน้านั่นแหละครับ ที่เข้ามาสืบสานภารกิจไว้ <laughs> ขออภัยครับลิ้นพันกันไปหน่อย ก็มาสืบสานภารกิจต่อจากอองรีมูโอฟรานซิสกานิเย่นั้นเป็นทหารที่ช่ำชองเส้นทางแม่น้ำโขงมาก สมัยเป็นทหารช่วงนั้นฝรั่งเศสรบชนะเวียดนามตอนใต้ เขาก็ได้เขียนโครงการเสนอรัฐบาลฝรั่งเศส ว่าควรมีการสำรวจเส้นทางตลอดสองฝั่งแม่น้ำโขง จากเวียดนาม กัมพูชา ลาว ไทย พม่า สู่ประเทศจีน ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงล่าอาณานิคมนะครับ ฝรั่งเศสกำลังช่วงชิงดินแดนต่างๆในเอเชียกับสหราชอาณาจักรอังกฤษ โดยที่อังกฤษหมายตาจีนไว้เช่นกัน หลังจากที่ยึดครองอินเดียและพม่าไว้ได้แล้วในปีค.ศ. 1866 โดยคณะสำรวจเส้นทางแม่น้ำโขงนี้อยู่ภายใต้การนำของผู้บัญชาการคณะสำรวจชื่อว่าพูดาร์เดราเก กานิเย่นั้นถือเป็นรองหัวหน้าคณะ และพวกเขาถือเป็นชาวยุโรปคณะแรกที่เดินทางเข้าสู่มณฑลยูนนานด้วยเส้นทางทางภาคใต้ของจีน และยังมีหลุยเดอลาปอตนายทหารรุ่นเยาว์ที่ได้รับเลือกเนื่องจากความสามารถของเขาในการวาดภาพร่วมเดินทางไปด้วย พวกเขาใช้เวลา 3 ปีในการรอนแรมระหกระเหินนอนกลางดินกินกลางป่า เพื่อร่วมผลักดันภารกิจหลักในการทำแผนที่ปักปันเขตแดนอินโดจีนฝรั่งเศสให้สำเร็จลุล่วง พวกเขาลัดเลาะพรมแดนกัมพูชา ล้านช้าง ล้านนาของสยาม เพื่อขึ้นไปถึงมณฑลยูนนานของจีน และจากการสำรวจในครั้งนี้ทำให้พวกเขาทราบว่าการเดินทางไปจีนโดยเส้นทางแม่น้ำโขงนั้น ไม่สามารถที่จะทำทะลุตลอดทั้งสายได้ แต่ละช่วงเต็มไปด้วยเกาะแก่งมากมาย ถึงแม้จะระเบิดไปแล้วบ้างบางส่วน สัตว์ร้ายและไข้ป่าก็ชุกชุม ฝรั่งเศสจึงตัดสินใจเลิกล้มที่จะใช้แม่น้ำโขงเดินทางเข้าเมืองจีน ผลพวงจากการลงพื้นที่สำรวจของกานิเย่และคณะก็คือ เมื่อพวกเขากลับคืนประเทศฝรั่งเศสในปีถัดไป กานิเย่และเพื่อนนักสำรวจอีกคนหนึ่งที่ชื่อหลุยส์เดลาปอตได้เรียบเรียงประสบการณ์ผจญภัยตลอดสองฟากฝั่งแม่น้ำโขงอันยากลำบาก ตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะ ถือเป็นเอกสารที่บันทึกสภาพภูมิประเทศ และวิถีชีวิตผู้คนหลากหลายชนเผ่าชาติพันธุ์ ทั้งเนื้อหาที่เป็นมุมมองของคนตะวันตก มีการวิพากษ์วิจารณ์ประเพณีของคนในท้องถิ่น ด้วยทัศนคติแบบไม่เข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพลายเส้นอันทรงคุณค่า ต่อมาหนังสือเล่มนี้ได้มีการแปลจากภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อหนังสือคือ The Mekong Exploration Commission Report แต่สุดท้ายนะครับฝรั่งเศสก็ถอนตัวออกไปเพราะไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลับไปสักเท่าไหร่ สรุปก็คือเป็นการลงทุนที่ล้มเหลว เนื่องจากไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมาย คือการเข้าไปค้าขายกับจีนส่วนในได้ และผลประโยชน์รองอย่างทรัพยากรธรรมชาติในลาว ก็ได้ไม่สมน้ำสมเนื้อสักเท่าไหร่ จะได้เยอะหน่อยก็แค่ที่เวียดนาม เหมือนจะคว้าน้ำเหลวใช่ไหมครับ แต่ก็เหมือนโชคช่วยนะครับ เพราะฝรั่งเศสนั้นได้พบเข้ากับอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แบบที่อังกฤษได้ครอบครองอารยธรรมของอียิปต์เพราะทั้งคู่ก็แข่งกันเป็นมหาอำนาจอยู่แล้ว เมื่ออังกฤษมีการเปิดอารยธรรม 3,000 ปีอย่างอียิปต์ ฝรั่งเศสก็มีแต่นครวัดเท่านั้นที่จะพอกู้หน้าได้บ้าง เพราะถึงแม้นครวัดจะไม่เก่าแก่ถึง 3,000 ปีเหมือนอียิปต์ แต่ก็ยังมีอายุระดับพันปี แล้วก็ยิ่งใหญ่แบบที่จะสามารถอวดชาวโลกได้ ฝรั่งเศสจึงเล็งไปที่นครวัดแทน และยังยื่นข้อเสนอที่จะอุปถัมภ์กัมพูชา ด้วยการแลกเปลี่ยนกับสัมปทานการทำป่าไม้ และสิทธิ์ในการสำรวจแหล่งแร่ธาตุ แต่เป้าหมายจริงของฝรั่งเศสนั้น อยากครอบครองนครวัด อารยธรรมซึ่งแตกต่างจากโลกอันป่าเถื่อนอย่างทวีปแอฟริกา โบราณสถานอย่างนครวัดในกัมพูชา จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายความอยากรู้อยากเห็นที่น่าตื่นเต้นกว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาสำหรับชาวฝรั่งเศส และต้องการอวดคนทั้งโลกในสิ่งที่ฝรั่งเศสค้นพบ เพื่อแสดงสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความปราดเปรื่องของนักวิชาการฝรั่งเศสให้เป็นที่ประจักษ์ ทีมสำรวจจึงได้ทำการหล่อศิลปะขอมชุดแรกขึ้นมา และขนกลับไปยังปารีสพร้อมโบราณวัตถุบางส่วน ตั้งใจจะนำไปจัดแสดงที่งานปารีสเอ็กซิบิชันในปีคริสตศักราช 1867 แต่ตอนนั้นงานหล่อปลาสเตอร์จากศิลปะขอมยังไม่ได้รับการยอมรับในฐานะศิลปะชิ้นเยี่ยมที่ควรค่าแก่การจำลองเพื่อศึกษา และจัดแสดงในส่วนของศิลปะและสถาปัตยกรรม แต่กลับถูกแสดงในส่วนของเทคนิคการทำรูปจำลองวัตถุแทน ทีมนักล่าสมบัติคาดหวังว่าจะได้นำวัตถุโบราณอันน่าตื่นตาตื่นใจนี้ไปแสดงในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเช่นกัน แม้แต่พิพิธภัณฑ์เล็กๆ ก็ไม่มีใครอยากจัดแสดงงานศิลปะเหล่านี้เลย ของทั้งหมดจึงถูกส่งไปพักไว้ณพระราชวังกองเปียน ต่อมาในปี 1873 หลังจบสงครามฝรั่งเศสกับรัสเซียที่ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักลง หลุยส์เดลปอตได้รับการสนับสนุนจาก Société de Géographie โอ้ยอะไรวะ และกระทรวงการต่างๆ ของรัฐบาลฝรั่งเศสให้ทำการสำรวจครั้งใหม่ ภารกิจนี้มีวัตถุประสงค์ 2 ประการ เพื่อทำแผนที่แม่น้ำแดงของเวียดนาม และนำศิลปะขอมกลับมาจัดแสดงในฝรั่งเศส ในการสำรวจนครวัดครั้งนี้ จริงจังกว่าทุกคณะที่ผ่านมา มีรวบรวมข้อมูล วาดภาพพิมพ์เขียวฉบับสมบูรณ์ขึ้น พร้อมกับแผนงานที่จะถ่ายสำเนาแผนภูมิทุกอย่างของนครวัดนครธม อย่างที่ไม่เคยมีทีมงานชุดใดทุ่มเทขนาดนี้มาก่อน และเป้าหมายสำคัญคือ การรวบรวมข้อมูลทุกอย่างจากที่นั่น และนำตัวอย่างโบราณวัตถุกลับไปปารีสเพื่อศึกษา เขาสามารถนำโบราณวัตถุชิ้นงามๆมากกว่า 70 ชิ้น โดยมากเป็นรูปแกะสลักขนาดใหญ่และขนาดกลางกลับไปปารีส อย่างที่เราจะเห็นจากภาพนี้ครับ ที่เป็นภาพคลาสสิก ที่มีฝรั่งยืนชี้นิ้วอยู่อย่างนี้ แล้วก็มีคนที่แบกหามรูปประติมากรรมต่างๆ และดูเครื่องแต่งกายของคนแบกหามนะครับ เขาจะใส่ผ้าเตี่ยวที่เราคุ้นหูกันพวกเขมรดงเขมรป่านั่นเองนะครับ ช่วยแบกหามอำนวยความสะดวกให้ฝรั่ง เอาวัตถุที่มีค่ามากมายของบ้านเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่ ออกไปหน้าตาเฉย แบบไม่รู้คุณค่าไม่ได้ศึกษาวัฒนธรรมอะไรใด ๆ เพื่อแลกกับเศษเงินค่าแรงที่พวกฝรั่งเศสเจียดให้ราวกับขอทาน และเดลปอตก็อ้างว่าของพวกนี้ I ไม่ได้ขโมยด้วย you เพราะว่า I นั้นได้ซื้อและแลกเปลี่ยนกับของมีค่าที่ติดตัวไปด้วย เช่นรูปปั้นเทพเจ้ากรีก และภาพวาดภาพเขียนโดยจิตรกรยุโรป อันเป็นที่โปรดปรานของพระนโรดม ซึ่งเขาได้ชักจูงกษัตริย์เขมรให้เชื่อในชื่อเสียงเกียรติยศ ที่ฝรั่งเศสพรรณนาให้เพ้อฝันถึงเกียรติยศแบบลมๆลอยๆ และกับรูปปั้นที่ถูกทิ้งร้างอยู่ในป่า ซึ่งเจ้านโรดมก็ไม่ได้ใส่ใจและเห็นคุณค่าของสมบัติของชาติแต่ประการใด ทำให้สมบัติของชาติได้ถูกขนออกจากกัมพูชาได้แบบสะดวกสบายและราบรื่นกว่าที่คิดมาก เดลปอตเดินทางไปมาระหว่างปารีสกับกัมพูชาบ่อยครั้ง จนกระทั่งในปี 1878 เดลปอตได้ไปสำรวจปราสาทพระขัน จึงเกิดความคิดที่จะเอารูปอสูรยุทธนาคที่เป็นราวสะพานกลับไปให้ได้ ส่วนอะไรที่เอาไปไม่ได้ ก็ใช้วิธีถอดพิมพ์เอากลับไป เพื่อไปสร้างโมเดลจำลองปราสาทหินต่างๆ เพื่อสร้าง pavilion ในงานแสดงยิ่งใหญ่อย่าง Universal Exposition ซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Paris World Fair เป็นการจัดแสดงผลงานของเดลปอตในงานแสดงสินค้าโลกที่กรุงปารีสในปีค.ศ. 1878 ทำให้ศิลปะขอมเป็นที่รู้จักในฝรั่งเศสกว้างขวางขึ้น วัตถุที่นำมาจัดแสดงในงานประกอบด้วยโบราณวัตถุของจริง จัดแสดงร่วมกับวัตถุจำลอง เนื่องจากวัตถุบางชิ้นมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะนำมาจัดแสดงได้ทั้งหมด และสิ่งที่ดึงดูดผู้ชมเข้างานได้มากมายเลยก็คือ สะพานนาคของจริงจากปราสาทพระขัน และนิทรรศการที่เป็นภารกิจด้านวิทยาศาสตร์ ที่จัดแสดงโมเดลปูนปลาสเตอร์จำลองขนาด1:10 ของซุ้มประตูทางเข้าปราสาทนครธม โดยใช้ข้อมูลจากภาพร่างของเดลปอตและหลังจากงานแสดงในครั้งนั้น ชุดสะสมของเดลปอตก็หาที่ทางในการจัดแสดงในฝรั่งเศสได้สำเร็จ ที่ก่อนหน้านั้น งานศิลปะขอมที่อยู่ในครอบครองของเขา ถูกปฏิเสธจากพิพิธภัณฑ์หลายแห่งในปารีส จนในที่สุดก็ได้ไปจัดแสดงอยู่ที่ทอกคาเดโรพาเลส ที่มีการจัดแสดงทั้งวัตถุของจริงและงานหล่อปลาสเตอร์จำลองที่เป็นผลงานของเดลปอตทั้งหมด และในปัจจุบันชิ้นงานปูนปลาสเตอร์ในชุดนี้ บางส่วนก็ยังจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์กีเมที่กรุงปารีสเพื่อเป็นการรำลึกถึงผลงานของเดลปอตและเพื่อเป็นเครื่องประกอบในการแสดงศิลปะวัตถุแบบขอมโบราณ ใครสนใจก็เดินทางไปเยี่ยมชมได้นะครับ เยี่ยมชมเฉยๆนะ ห้ามทำแบบนี้ มันขายขำเด้อ และหลังจากงานนั้นเสร็จสิ้นไปก็เกิดกระแสความนิยมต่อศิลปะขอมขึ้น ศิลปะขอมจึงถูกผลิตและจัดแสดงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต่อมาศิลปะขอมได้โชว์อีกครั้งในงานมหกรรมนานาชาติที่ชื่อว่างาน World Fair ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของปารีสในปี 1889 ที่ชื่อว่า Expo Paris และจัดให้มีการประกวดออกแบบสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสัญลักษณ์ของงาน แน่นอนว่าสิ่งปลูกสร้างที่ชนะเลิศในคราวนั้น ก็คือหอไอเฟลนี่แหละครับ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีสมาตั้งแต่บัดนั้น และงานนี้ก็มีการนำเสนอกัมพูชาในรูปแบบปราสาทหินแบบยอดเดี่ยว แต่ยอดสูงชะลูดผิดสัดส่วนอย่างรุนแรงมาก เพื่อเป็นศาลาจัดแสดงโบราณวัตถุในงาน แต่เหมือนยังไม่เข้าใจในรูปแบบศิลปะขอมอย่างแท้จริง รูปทรงของพระปรางจึงออกมาแบบเป็นยอดสูงชะลูดราวกรวยไอติมโคนกลับหัว และในปีคริสตศักราช 1906 มีการจำลองปราสาทขอมขึ้นมาอีกครั้งในงานมหกรรมอาณานิคมที่มาเซย แต่คราวนี้ได้นำเสนอศาลาแบบขอมในรูปแบบปราสาทยอดเดี่ยว ที่มีรูปใบหน้าคนทั้ง 4 ทิศ ซึ่งได้รับอิทธิพลชัดเจนจากปราสาทบายน ว่ากันว่ากษัตริย์นโรดมศรีสวัสดิ์เสด็จมาในวันเปิดนิทรรศการนี้ด้วย เอาสิ ได้หน้าจริงๆนะ เห็นไหมฝรั่งเศสไม่ได้โกหก งานดังกล่าวมีผู้เข้าชมกว่า 1.8 ล้านคน ทำให้โลกจับตามาที่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และแปลกตานี้ โดยภาพปราสาทขอมก็ได้ fever และได้รับความสนใจมาก ได้ปรากฏแพร่หลายในหน้าหนังสือพิมพ์ วารสาร โปสเตอร์ และโปสการ์ดอย่างมากมาย รออะไรล่ะครับท่านผู้ชม เต้นฉลองกันหน่อย งานนี้เจ้านโรดมศรีสวัสดิ์ยิ้มจนถึงใบหูเลยล่ะครับ เพราะต่างชาติน่ะมองว่าศิลปะของเขาเนี่ยเลิศหรูอลังการแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมาก ก็มีความภาคภูมิใจนิดๆ โดยหารู้ไหมว่าเขาเชิญไปออกในฐานะตัวแทนของเมืองประเทศลาดที่ถูกเขาล่าอาณานิคมมา ในใจก็คงจะรำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ให้ป้าแกพักบ้างนะครับ แต่ครั้งที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่กล่าวถึงมากที่สุด คือมหกรรมอาณานิคมที่มาเซยเป็นเจ้าภาพที่จัดขึ้นอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1922 ได้มีการจำลองปราสาทนครวัดขนาดใหญ่อย่างสมสัดส่วน และเต็มไปด้วยรายละเอียด ขนาดใกล้เคียงกับของจริง มานำเสนอในฐานะศาลาอินโดจีน ซึ่งมีผู้เข้าชมงานกว่า 3 ล้านคน เป็นครั้งแรกที่นครวัดที่ยิ่งใหญ่ ได้รับการจำลองที่มีขนาดใกล้เคียงของจริงขึ้นในยุโรป และการที่นครวัดได้รับความนิยมอย่างมาก ในปีคริสตศักราช 1931 จึงมีการจำลองนครวัดขึ้นอีกครั้งในงาน Exposition Coloniale ที่จัดขึ้นในที่ชานเมืองกรุงปารีส นครวัดจำลองครั้งนี้ยังคงความยิ่งใหญ่ และได้ปรับปรุงจากนครวัดที่สร้างงาน Exposition Coloniale ที่มาร์เซย์เล็กน้อย ได้แก่ส่วนยอดปราสาทให้งดงามสมจริงขึ้น และมีการจัดแบ่งพื้นที่นิทรรศการภายในอย่างยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์กลางของงานแสดงสินค้าในครั้งนั้น นครวัดจำลองครั้งนี้ วัดจากพื้นถึงยอดพระปราง สูงถึง 57 เมตร ฐานกว้าง 70 เมตร ตัวอาคารทั้งหมดครอบคลุมพื้นที่กว่า 5,000 ตารางเมตร นครวัดจำลองตั้งแสดงอยู่เป็นเวลาถึง 1 ปีครึ่ง และหลังจากงานเสร็จสิ้น วัตถุโบราณศิลปะขอมที่เคยจัดแสดงอยู่ในนครวัดจำลอง ก็ถูกจัดสรรนำไปเก็บรักษา และจัดแสดงต่อในพิพิธภัณฑ์ต่างๆในฝรั่งเศส รวมถึงมิวเซียมของนายหลุยส์เดลปอตด้วย ส่วนชิ้นไหนที่งดงามและสมบูรณ์ที่สุด จะถูกนำไปเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะกิเมกรุงปารีส สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ฝรั่งเศสต้องการประกาศผ่านการจัดแสดงในคราวนั้น ก็คือสถานะของฝรั่งเศสที่อยู่เหนืออาณานิคมอินโดจีน ศิลปะขอมที่ถูกนำเสนอภายใต้การจัดแสดงของฝรั่งเศสนี้ไม่ได้นิยามศิลปะจากดินแดนอาณานิคมในฐานะของงานชิ้นเยี่ยม ดังที่เช่นให้ความหมายกับศิลปะยุคคลาสสิกและเรเนซองส์แต่เป็นตัวแทนในการประกาศความสำเร็จของฝรั่งเศส ในการใช้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูอารยธรรมโบราณที่ล่มสลายไปแล้ว พร้อมกันนั้นก็เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับฝรั่งเศส ในการเข้าไปครอบครองกัมพูชา โดยแสดงให้เห็นว่าชนพื้นเมืองมีความอ่อนแอ และไม่สามารถฟื้นฟูอารยธรรมของตนเองได้ ฝรั่งเศสก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วย แล้วก็จกของกลับมาด้วยครับ ซึ่งการวิพากษ์สมัยหลังอาณานิคมวิเคราะห์ไว้ว่า งานหล่อปลาสเตอร์ในช่วงเวลานั้นก็คือ เครื่องมืออันทรงพลังของอาณานิคม ในการนำเสนอภาพความสำเร็จของฝรั่งเศสบนเวทีโลก ผ่านการจัดแสดงมรดกทางวัฒนธรรมของอินโดจีนนั่นเอง ทุกวันนี้ยังไม่มีใครทราบว่าวัตถุโบราณจากเมืองพระนครที่ถูกนำออกนอกประเทศโดยชาวฝรั่งเศสนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ที่กระจายอยู่ทั่วภายในพิพิธภัณฑ์ต่างๆและจัดแสดงอยู่อย่างมากมายที่พิพิธภัณฑ์กรีเมของกรุงปารีสมันเนิ่นนานกว่า140 ปี โดยที่เขมรไม่มีใครกล้าแตะต้องใดๆและไม่มีการเรียกร้องอะไรคืนมาเลยผิดกับเพื่อนบ้านอย่างเราที่น่ารักและอ่อนใสต่อโลกใบนี้มากๆการได้รับศิลปะวัตถุที่เป็นรูปแบบของขอมกลับมาแต่ละทีเขมรแทบจะปล่อยแสงเลเซอร์ออกจากตายิงให้คนไทยนั้นขาด2ท่อนเลยทีเดียวน่าเสียดายมากๆเลยนะครับของโบราณที่ถูกเอาไปในคราวนั้นไม่ทราบว่าจะได้นำกลับมาที่ประเทศของตนเองได้เมื่อไหร่ ว่าแล้วก็เอาสักหน่อยรำส่งท้าย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ